ไปสัมผัสเรื่องที่เราจะตายนะ พอเป็นคติกับพี่น้องทั้งหลายที่ฟังอยู่เวลานี้ว่า ตอนนั้นเขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะ <coughs> บ้านก็โหมพลทองอะไร อืมตายวันละอย่างน้อยวันละสามสามศพ ถึงแปดศพวันหนึ่งวันหนึ่ง พอเที่ยงแล้วเขาก็นิมนต์เรามากุศลธรรมมาให้เขา เลยไปไหนไม่ได้เที่ยงจนกระทั่งบ่ายสี่โมง อืมอย่างนั้นทุกวันทุกวัน ตายสองสามวันตายสองสามวันตาย <coughs> สุดท้ายก็มาเป็นกับเราอีก เป็นขึ้นในเวลาไปกุศลาอยู่นั่นแหละเสียดแทงในหัวอกนี่ขึ้นมาอ้าวเห็นท่าบริการดูลักษณะเป็นแบบเขาเป็นสองวันตายสามวันตายอันนี้เราเริ่มแล้วเริ่มอย่างรวดเร็วซะด้วยรู้ชัดเจน มัน มันเหมือนหอกเหมือนเหลานะ ทิ่มแทงประสานกันประสานกัน อืมอ้าวนี่ยังไงกันนี่ เราจะตายเสียแล้วนี่นะจะทำไง นี่เราพูดให้ตามความจริงเมื่อมันมาสัมผัสนะ <coughs> ตอนนั้นไม่อยากตายนั่น มันเป็นบอกว่ายังไม่อยากตายก็บอกอ้าวทำไงนี่เวลาเราตายแล้วนี่นะ เวลานี้จิตของเรายังไม่พ้น รู้อยู่ชัดๆว่าจิตของเรายังไม่พ้น แม้จะไม่กลับมาเกิดอีก ก็ยังไม่พ้นยังค้างอยู่ยังไม่อยากตายนั่น จิตมันก็กังวลสิแล้วธรรมะถ้าก็กระเทือนขึ้นมาในหัวใจท่านมายุ่งอะไรเรื่องความเป็นความตายอริยสัจท่านก็เรียนมาแล้วปฏิบัติมาแล้วท่านทำไมจะไปกลัวเป็นกลัวตายซึ่งเป็นเรื่องอริยสัจล่ะยังไงจะถึงเอาตายเมื่อไรก็ตายสิว่าเมื่อจิตพิจารณาอยู่นี่มันตายเมื่อไหร่มันก็ไม่เสียทีนี้กลับจิตได้ปุ๊บจะฟัดทั้งนี้ โรคหัวใจโรคที่ว่านะขาดสะบั้นไปเลยเวลาหกทุ่ม ไม่ตายนั่นรู้ได้ชัดนี่ตอนนี้ยังไม่อยากตายคือจิตมันยังไม่พ้น รู้อยู่ ตายแล้วจะจะจะไม่อยู่ขั้นธรรมดา เราพูดให้มันชัดๆจะอยู่ชั้นสุทธวาสห้าชั้นอวิหาตปาสุรสาสุรสีอกนิฐานี่เป็นภูมิของพระอนาคามี จะต้องไปเกิดพักอยู่นั่นก่อนแล้วจึงจะถึงนิพพานแต่นี่ไม่อยากพักที่ไหนไม่พัก อยากให้ถึงพระนิพพานเมื่อถึงพระนิพพาน เมื่อไรแล้วตายเมื่อไรได้ทั้งนั้นนะถกเถียงกันอยู่นั่น พอดีทำทั้งกระตุกขึ้นมานี่ก็ฟาดกันเลยหกทุ่มขาดสะบั้น เรื่องโรคไข้ เหมือนหอกเหมือนเหลาทิ่มแทง ขาดสะบั้นออกไปไม่ตายนั่นรู้ชัด นี่พูดถึงเรื่องคันไม่ ยังไม่อยากตายก็ยังมี ถ้าพ้นแล้วตายเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนั้นมันยังไม่พ้น มันจะไปเกิดค้างอยู่ในจุดใดรู้ชัดๆซะด้วยนะนี่แหละภาคปฏิบัติในห้าชั้นนี้จะต้องเกิดนั่น นี่เราพูดถึงเรื่องความชัดเจนของจิตทีนี้เมื่อมันผ่านนั้นแล้วไปไม่มีคำว่า กลัวว่ากล้าอะไรไม่มีหมดโดยสิ้นเชิง พอแล้วทุกอย่างตายแล้วจะไปเกิดไหนไม่เคยสนใจ มันประจักษ์อยู่กับนั้นขึ้นชื่อว่าสมแดนสมมุตินิพพานหมดแล้วแล้วจะไปสงสัยกับสมมุติใดอีก นิพพานไม่ใช่สมมุตินี่นะนั่นมันก็รู้ประจักษ์ใจ นี่แหละบำเพ็ญเขาให้พอแล้วถึงขั้นพอรู้หมด ไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกท่านเพราะทำเป็นประเภทเดียวกันเมื่อรู้รู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันแล้วถามกันหาอะไร นี่พูดถึงเรื่องการบำเพ็ญตัวเมื่อมันพอแล้วมันก็รู้เองอย่างนั้นแหละ ถ้ายังไม่พอก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนี่แหละเมื่อพอแล้วรู้เองขาดสะบั้นไปหมด สามแดนโลกธาตุเป็นสมมุติทั้งมวล ธรรมชาตินั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นไปแล้วจาก สามแดนโลกธาตุที่เป็นสมมุตินี้นั่น นี่แหละการปฏิบัติตัวเองเมื่อถึงขั้นพอมันรู้ของมันเองให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ